จับมือจับได้ยา
ปลุกเสกก่อน
เออฝึกเสก
ขวัญยืนอายุยืนนานแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะ
ครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ย อุ้ยงั้นยายเอากินแต่น้ำก่อนก็ได้ยาย
ก่อนนะ
ยิ้มสิยาย โอ้ช่วงนี้ร้อนจังเลย พี่ครับผมขอเมนูหน่อยครับ
กดเลือกเมนูในแท็บเล็ตได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ โว้ เอาแต่จริง
แดดแรงแรงนะเนี่ย
เอ้ายายสวัสดีครับ
สวัสดีหลาน
โอ้ไม่เจอกันนานยังไม่ตายเหรอครับเนี่ย
โอ้ยแรงจังนะหลานเนี่ย
อุ้ยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็200 ล้านล้านปีแล้ว
คนหรือไดโนเสาร์เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยยายเหมือนตัวละครที่เล่นอยู่ในเรื่อง The Croods อยู่นะ ที่มันเป็นตัวยายอ่ะ <laughs> ผมขอโทษครับผมไม่มีกาลเทศะ
ยายอยากกินแบบชื่นใจ
โอ้โหยายแก่ขนาดนี้เสียงยังดีขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่หลาน
อุ้ยถ้าอีกนิดเดียวเนี่ยกระจกทะลานแตกแล้วนะยายงั้นเดี๋ยวผมสั่งแตงโมมาแบ่งกันนะยายจะได้เย็นๆเอาแตงโมลูกหนึ่งครับ
โอ้ยอากาศร้อนจังเลย หลานพัดให้ยายหน่อย
อุ้ยได้เลยครับ
โอ้ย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 
ยายเอาพัดแหละ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษครับ
อากาศมันร้อนจริงๆเลยนะเนี่ยต้องใช้แป้ง
ใช่ใช่ใช่ 1997ยายเกิดปีนี้เลยหรือเปล่าครับ
เปล่ายายเกิดก่อนที่ไดโนเสาร์มันจะเกิดอีกอะนะ
บรรพบุรุษโคตรโคตรโค
โอ้ยอากาศมันร้อนจริงๆเลยนะ อะไรเหรอหลาน
ยาย ยายเอาลงหนูไม่ไหวแต่หนูกินอะไรไม่ได้แตงโมเมื่อไหร่จะมาเนี่ยสุขภาพเป็นไงบ้างครับ
ทำไมอะ ก็ดีนะช่วงนี
อุ้ย้ผมอยากเป็นเหมือนยายมั่งเลยนี่เดี๋ยวผมใส่บ้าง อุ้ยขอโทษครับ
แตงโมมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
โอ้ น่ากินมากเลยยายดู
อุ้ย แบบอู้แบบ
ว้าว
ยายได้เดี๋ยวยายมาให้เป็นเด็กเป็นเล็กไม่ควรเล่นมี
ได้ค่ะยาย เร็วๆนะผมอยากกินเอามือจับมือจับได้ยาย พนักงานครับหันได้ดีเออปีนี้ผมไม่ได้กินแน่ๆเลยอะแตงโมเนี่ย
ท้ายฉันก็ต้องมาหั่นให้ยาย
ไม่ได้เจอหลานนานให้พรก่อนแล้วกันนะ
ครับ อุ๊ย
เตรียมนะหลานปลุกเสกก่อน
เออฝึกเสก
โอ้ยหลานอายุมั่นขวัญยืนอายุยืนนานแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะ
ครับ อุ้ย อุ้ยกึกโอ้ย เออ ขอบคุณครับยายเอ้ยเดี๋ยวผมขอรดน้ำดำหัวหน่อยนะครับ
มา
น้ำนี่กินได้ไหม โว้ ยายจูจี้แตงโม
ไอ้หนูกินแค่นี้มันจะอิ่มได้ยังไง
ก็เหมือนกันเนี่ย
ไอ้หนูเอาข้าวสวยมาหน่อย อู้ข้าวมาแล้ว
ยังไม่มีกลับเลยยายนี่มันของหวานกินแบบว่าแค่เอาเดิบเอาเดิบอะยายมันเปรี้ยวมันเปรี้ยวมันเปรี้ยวมากเลยเจ้ายาย
ไม่เกี่ยว เออ โอเคนะได้ช้อนหนึ่งแล้ว
ยายหนูสงสารยายเดี๋ยวหนูตักให้แล้วกันนะยายอ่ะ เอาไป นี่
อู้เม็ดทั้งนั้นเลยหลาน
เดี๋ยวหนูเช่าออกนะยาย อุ้ยงั้นยายเอากินแต่น้ำก่อนก็ได้ยาย งั้นยายเอากินแต่น้ำก่อนก็ได้ยาย
เอาอีกแล้ว ชุ่มฉ่ำเหลือเกินหลาน
ใช่ เอ๊ะ ยายทำอะไร เฮ้ยยายกินแตงโมกับข้าวได้ด้วยเหรอ
เขากินกันมานานแล้วไอ้หลานอร่อยบอกต่อ
โอ้ย โอ้ยได้ยังไงไม่น่าเชื่อเลยยายผมไม่กล้ากินน่ะ
เอ้ยออดปอนปอมก่อนดีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างก่อนนะ โอ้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 
ฟันปลอมยายยังไม่ตาย
คงไม่ตายแล้วล่ะหลานเดี๋ยวยายใส่ใหม่ก่อนนะ โอเคแล้ว เอ้ย
ไม่ ยาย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 
อืม อืม
หมูชาชูที่หนึ่งครับ
อะไรคือชาชงชาชู
เป็นหมูกรอบของญี่ปุ่นฮะยายจะเป็นชิ้นหมูที่แบบว่าเอามารัด4 เซน4 เซน5 เซนแบบนี้แล้วก็มี
งั้นเอาหมูทอดกับน้ำพริกกะปิแล้วกัน
ตอนไม่ยายฟันยายน่าจะหักเนาะ
โอ้เหล็กหลุดเลยแหละ หมูทอดโอ้โหชิ้นใหญ่มากเลย ดีเหมือนกันเนี่ย
แชทหาแฟนดีกว่า อุ้ยสวัสดีเตงตื่นหรือยังเนี่ยอุ้ยน่าจะยังไม่ตื่นแน่เลยอ่ะนี่กินกับหมูชัวร์ น่ารักที่สุดเลย
สวัสดีวันจันทร์นะร้านยาย
อุ้ย ยาย
อะไรหนู
วันนี้วันพุธยายไม่ใช่วันจันทร์
อ๋อเหรอเดี๋ยวยายส่งใหม่เนาะ
โอ้ยยายไม่ต้องส่งแล้วเขาก็รู้กันทุกคนว่าวันนี้วันอะไรอะส่งกันทำไม
ให้คนอื่นเขารู้ว่าคิดถึงกันทุกวันนะนะ
อ๋อถึงได้ส่งกันมาเลยทุกเช้าเลยเนาะ
ไม่ โอ้ยหอมชื่นใจชื่นใจ
โอ้มาแล้วเมนูพิเศษนี่ไก่บอนชอนดูซิซอสเผ็ดเกาหลี
ไก่อะไรดูเผ็ดเผ็ด
แล้วยายไม่มีอะไรมาเพิ่มเลยเหรอ
ก็มีนะ
แค่นั้นจะอิ่มได้ยังไงเนาะ
ก็มีนะโอ้ยมัน้
โอ
เซ็ตพรีเมียมสำหรับคนสูงอายุอะนะ
พวกน้ำหอมดีอออะไรอย่างนี้เหรอ
ก็ไม่มีอะไร
อร่อยไม่มีครกด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังเสียวหัวไม่หายเลย อะไรยายน้ำพริกเหรอ ยายมีแรงเหรออุ้ย อะไรอ่ะ
มันคือหมาก
เฮ้ย กูโอ้ยแล้วกินแล้วฟันมันจะเป็นไงเนี่ย
อันดำมันสะอาดรู้ไหม
เอายายมันต้องใช้ใบพงใบหมากพลูไหมเหรอ
ยายหาไม่ทันนะ
โอ้ยาย อ่ะ ยาย ยิ้มสิยายฟันยายหายไปไหนหมดนะ งั้นเดี๋ยวผมตำให้ยายดีกว่าครับชอบเยอะไหมฮะ <laughs> ยายชอบเยอะไหมเดี๋ยวผมบดให้แต่ว่าผมมันกินไม่ได้หรอกเดี๋ยวแม่ว่ายายอ้าปากนะอ่ะยายลองกินดู <laughs> เป็นยังไง อุ้ยยาย ติดคอหอยปะยายยายใจเย็นเอาเช็ดหมากเช็ดหมากหน่อยยายเช็ดหมากยายยายยาย ยายยายไม่มาพยาบาลพยาบาลอิ่มแล้วว่าผมขอเมนูของหวานเลยครับ
ไอ้ร้าน ข้าวกินไม่หมด
เอ้าก็ผมอิ่มนี่ครับ
รู้ไหมล้านว่าชาวนากว่าจะปลูกกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด
เขาต้องเสียหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจอาบน้ำลุยฝนเหนื่อยยากนะ
บากตากตำแค่ไหน้
โอ พอเถอะยายโอ้ผมฟังแล้วผมดูเป็นคนชั่วไปเลย <laughs> เดี๋ยวผมกินก็ให้หมดก็ได้ครับยาย
ดีดี โอ้ได้แล้ว
อร่อย โอ้มาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่คลอดมาด้วยกัน
<laughs> เห็นภาพเลย
แล้วมันเปิดยังไงอะล่ะ
<laughs> เปิดตรงนี้ไงยาย
ไม่เคยใช้
เอา โอ้พอยายอุ้ย
โอเคละ
เดี๋ยวผมช่วยชงนะ ช้ายาย อร่อยมากยาย
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
แลกกัน เอาเค้กหรือยายหรืออะไรอ่ะ
ขนม ก็ยายชอบกินมากเลยนะตั้งแต่เด็ก จน โต
เออ
โอ้ยอร่อยมากเลยหลาน
ยายมันกระเด็นเข้าปากหลานน่ะเอกินอันนี้อ่ะ มีเราสองคนก็ขอลาไปก่อน